สวัสดีค่ะวันนี้มาดูดวงรายเดือนกันนะคะว่าในเดือนนี้เนี่ยเออจะมีชีวิตในเรื่องของการงานเป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ถอดไพ่ก่อน จะมีไพ่สาม ใบให้เลือกนะคะก็คือหนึ่ง สอง สามให้เลือกไพ่อ่าใบใดใบหนึ่งนะคะสามารถหยุด stop ได้นะเพื่อทำให้ไพ่เนี่ยมีความแม่นยำมากขึ้นค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบแรกนะคะได้ King of Coin นะคะก็ King เหรียญเนาะมาดูกันนะคะว่าดวงในเดือนนี้ในเรื่องของการงานจะเป็นยังไงบ้าง เขาบอกว่าจะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับว่าหัวหน้าหรือว่าคนที่เป็นผู้ชายนะเขาจะนำเรื่องราวหรือว่านำสิ่งดีๆมาให้แบบกระทันหันแบบงงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวที่อ่ามันดูผิดหวังหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ชัดเจนเนาะไพ่ไพ่บอกว่าเดี๋ยวจะมีคนให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการทำงานแล้วก็เพื่อนร่วมงานยังโอเคไม่ได้ถึงกับว่าแย่มากนะคะแต่ว่างานเนี่ยก็ชุกชุมเหมือนเดิมนะเยอะเหมือนเดิมอาจจะมี เขาเรียกว่างานเนี่ยมันอาจจะยากขึ้นได้ด้วยนะอืมเพราะมีไพ่สิบสิบไม้ด้วยนะงานที่ได้เนี่ยมันอาจจะยากขึ้นประมาณนี้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองนะคะได้ The Death นะมาดู มาดูไพ่ย่อยๆกันนะว่าเออมันดีไหมอะไรเงี้ย โอเคสำหรับเดือนนี้ในเรื่องของการทำงาน ก็ยังมันจะดีขึ้นนะมันจะดีขึ้นกว่าเดือนที่แล้ว อาจจะมีเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆเข้ามาอยู่บ้างประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถือว่า ดีขึ้นนะเออเนื่องจากว่าที่มันดีขึ้นเนี่ยเพราะว่าเราจะใจเย็นมากขึ้นแล้วก็สนใจกับเรื่องอื่นมากขึ้นทำให้เรื่องของการงานเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะเพื่อนร่วมงานก็มีส่วนนะจะดีประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ห้าไพ่สำหรับนี้ก็จะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบสุดท้ายนะคะได้ Temperance นะ ไหนไพ่อยากบอกว่ายังไง ในเดือนนี้ ในเรื่องของการงานในเดือนนี้ก็ยังค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงนะคะเอออาจจะต้องแบบว่าฝ่าฟันบักบั่นอยู่แล้วก็มีการแข่งขันค่อนข้างสูงนะคะในเดือนนี้นะ อืมถามว่ามันจะผ่านไปได้ไหม ก็ พอไปได้ละกันเพราะว่าในเดือนนี้ก็ยังมีอุปสรรคอยู่บ้าง พอไปได้แต่ว่าเดือนนี้ยังมีอุปสรรคอยู่อาจจะประสบความสำเร็จประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าก็เรียบๆเรื่อยๆไม่ได้มีปัญหาอะไรที่มันแบบว่าร้ายแรงอะไรขนาดนั้นนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะไว้เจอกันบ๊ายบายค่ะ